สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงความรักของคุณกันในช่วงของครึ่งปีหลังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนคุย หรือว่าคนที่มีแฟน มีคู่มีสามีภรรยาแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คบรรยากาศความรักของคุณกัน จริงๆแล้วคนโสดกับคนคุยอ่ะ จริงๆทั้งสามสถานะแหละนะคะ ควรที่จะฟังควบคู่กันไปให้หมดเลย เพราะว่าบางทีอ่ะตอนที่คุณเข้ามาฟังอยู่นะตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะโสด ทำไมทำมาเฮ้ยมันมีคนคุยเว้ยทำไมทำมาเอ้าพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนกันนะคะ ยังไงก็ลองฟังดูแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับดวงของคุณดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เริ่มต้นที่ไพ่สามใบแรกคือไพ่พลังงานความเป็นตัวตนของคุณ ช่วงนี้นะคะ คนวันพุธนะ วันพุธนะคะ ถ้าณัฏฐ์พูดชื่อวันผิดเป็นวันอื่นต้องขออภัยเป็นคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังอ่ะมันมีแนวโน้มอ่ะอาจจะเรียกว่าจังหวะชีวิตก็ได้นะคะ คุณมักจะทำอะไรหรือว่าตัดสินใจอะไรด้วยความรวดเร็ว หรือว่าอาจจะมีเหตุด่วนกระทันหันปัจจุบันทันด่วนเกิดขึ้นทำให้มันเหมือนกับตัวคลื่นน้ำอะค่ะที่มันพัดคุณน่ะไป ไปไหนก็ได้ไปในทิศทางไหนก็ได้โดยที่คุณน่ะอาจจะทั้งรู้ล่วงหน้านะคะ หรือว่าไม่รู้ล่วงหน้าก็ตาม แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บางทีอ่ะบางคนทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ มานานมากๆยังไม่ได้มีความคิดหรอกว่าจะกลับไปอยู่บ้านเกิดนะ ไปกลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่ามันดันมีเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องตัดสินใจในทันทีทั้งๆที่ไม่เคยมีแผล เอ้ย ไม่เคยมีแผนการตรงนี้เลยมาก่อนเลยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ หรือว่าบางทีคุณอาจจะจู่ๆแบบว่าฉันทำงานตรงนี้อยู่อะไปเจองานใหม่แล้วมันรู้สึก work กว่ามันดูถูกจริตมากกว่าคุณก็เปลี่ยนไปเลยโดยที่ไม่ได้คิดมาก่อนแบบนั้นนะคะ ก็คือจะเรียกได้ว่าใช้ชีวิตตาม ตามจังหวะชีวิตอะจังหวะชีวิตช่วงครึ่งปีหลังของคนวันพุธอะมันอาจจะค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันแล้วก็รวดเร็วเกิดขึ้น โอ้ไพ่ความเป็นตัวตนนะคะ อืม คนวันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะเป็นคนรักครอบครัวนะ อาจจะมีโอกาสได้สนิทกับครอบครัวมากยิ่งขึ้น คำว่าครอบครัวเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากสายเลือดเดียวกันแหละ พ่อแม่พี่น้องญาติ หรือคนที่สนิทสนิทกันจนแบบจนแบบรู้สึกว่าเห็นเขาเป็นคนในครอบครัวของเราแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน คุณโชคดีนะคะ คนวันพุธนะคะ ที่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอะค่ะ มักจะมีคนคอยร่วมคิดร่วมตัดสินใจ ร่วมแบ่งเบาภาระ ความ ความเครียด ความกังวลใจ มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้านอะ แบบประโยคนั้นเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็เกณฑ์ความรักของคุณนะขึ้นมาแบบชัดเจน แสดงว่าถ้าคนโสด อันนี้ยังไม่ได้เปิดโหมดของ ของไพ่คนโสดนะ แต่จากพลังงานอ่ะ มันขึ้นมาว่าถ้าคนโสดอ่ะ คุณอาจจะมีคนรู้ใจ คนรู้ใจในที่เนี้ยก็อาจจะมาใน ใน ในฐานะของคนที่จะได้เป็นแฟนกันในอนาคตนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนที่แบบเราสนิทมากๆอ่ะ อืม แบบนั้นนะก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งพี่น้องนะ บางคนมีพี่น้องฝาแฝดนะคะ หรือว่าเป็นพี่น้องกันแล้วสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนกับช่วงครึ่งปีหลังนะคะ คุณจะไม่ได้เหงาอยู่คนเดียวแน่นอน เรามาเช็คพลังงานความรักกันค่ะ ของคนวันพุธ เขาบอกว่า show the world the real you นะคะ อืม ก็เป็นตัวเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องเป็นทั้งผู้ให้ ให้แล้ว อ่า ต้องเป็นผู้รับ เราก็ต้องเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ ก็คือต้อง balance กันไปให้ดี กับไพ่ใบแรกเนี่ยบอกว่า เอิ่ม อะไรกันแน่ที่คุณต้องการที่จะปล่อยวางมันนะคะ อืม ภาพรวมนะคะ ดังนั้นในด้านมุมมองของความรักอะ นั่นรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร สำหรับคนวันพุธนะคะ อยากที่จะเป็นตัวของตัวเอง ท้ายที่สุดไม่ว่าจะมีใครคนนั้นเข้ามาหรือไม่ คนคนนั้นน่ะต้องรับได้ในความเป็นคุณ ต้องรับในความใจดี และความ อ่ะ ข้อดีข้อเสียของตัวของความเป็นตัวตนของคุณจริงๆ ดังนั้นคุณก็เลยอยากจะเลือก คือไอ้ ไอ้ไพ่ใบแรกเนี่ยที่บอกว่าคุณต้องการที่จะปล่อยวางในเรื่องของอะไรกันแน่อะไรเงี้ย หรือว่าคุณต้อง หรือว่าอะไรที่คุณควรที่จะต้องปล่อยวางจริงๆอ่ะ บางทีมันอาจจะหมายถึง เอ่อ เรื่องราวในอดีตนะคะ หรือว่าความเจ็บปวดความเสียใจ แล้วมาเริ่มต้นใหม่นะคะ การเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้คือพลังงานด้านความรักของคุณ ต่อมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของคนโสดกันบ้าง คนโสด คนคุยนะคะ แล้วก็คนที่เป็นแฟนกัน คนโสดค่ะ เริ่มจากคนโสดนี่ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับไพ่พลังงานจะคล้ายๆกันตรงที่ว่าบางทีบางอย่างอะ เรื่องราวในอดีตที่มันผ่านผ่านไปแล้วอะ เราก็ควรจะให้มันผ่านไป อย่าไปเก็บมันเอามาอะไรเงี้ยใส่ใจ โดยเฉพาะกับเรื่องที่มันไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนโสดนะ อย่างหนึ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ ก็คือการเข้าไปขอพรคุณแม่ คุณพ่อก็ได้ คุณพ่อหรือคุณแม่ แต่ว่าจะเน้นเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ การเข้าไปขอขมากรรม แล้วก็ขอขออโหสิกรรม ขอขมากรรม แล้วก็ไปขอพรเขาซะนะคะ จากเรื่องที่อาจจะมีความบาดหมางกันอยู่ จากเรื่องที่เราเคยไปโกหกเขาไว้ ในตัวไพ่ขึ้นมาแบบนั้น แล้วบางทีสิ่งดีๆ หรือว่าเรื่องราวร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะผ่านไป ก็คิดซะว่าเป็นกุศโลบายแล้วกันนะคะ อืม จริงๆในช่วงครึ่งปีหลังอ่ะ มันมีคนเขาแอบ แอบส่อง แอบจ้อง แอบมองคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าพลังงานของเขาดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มีคนเขาสนใจคุณแหละ เพียงแต่ว่าคนคนนั้นเขาอาจจะ ไม่ค่อยโอ คือลักษณะนิสัยหรือตัวพลังงานอ่ะ มันอาจจะเป็น เนกาทีฟ มากกว่า คือพลังงานไม่ค่อยดีอะค่ะ เป็นฟีลนั้นน่ะนะคะ ก็ดังนั้นก็ให้ระมัดระวังตัวเอง ใช้พรของคุณพ่อคุณแม่นี่แหละคุ้มครองตัวเอง คุ้มครองตัวเรานะคะ เออ คนวันพุธให้ระมัดระวัง นะคะ คืออันนี้มันคือตัวไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะ ดังนั้นก็อาจจะต้องพูดตรงๆนะคะ แสดงว่าช่วงครึ่งปีหลังอ่ะ คนวันพุธอ่ะอาจจะคนโสดอะนะคะ อาจจะอยู่โสดๆไปก่อนจะดีกว่า หรือว่าถ้าเกิดคือมันต้องมีคนเข้ามาแหละ มีคนเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคนคนนั้นอ่ะ เราต้องดูเขาดีๆ ดูการกระทำของเขา อย่าดูที่คำพูดของเขา เพราะว่าสิ่งที่เขาเข้ามา มันมีหลายอย่างที่เขาอะพูดไม่หมด บอกไม่ตรงกับความเป็นจริงอืม ดังนั้นเรา เราคือ ไม่ได้บอกให้ปิดโอกาสนะคะ ลองคุยดูแต่อย่าเปิดใจ <laughs> หมายความว่าไง เออ ลองคุยคุย ลองเช็คเช็คพฤติกรรมของเขาดู ลองสืบสืบดูซิว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราเซฟตัวเองไว้ก่อนอะ เราไม่เจ็บหรอก เราไม่ผิดหรอกนะคะ สำหรับคนวันพุธนะ คนโสด อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูคนคุยกันบ้างค่ะ สำหรับคนคุยกันนะ ช่วงนี้ ช่วงครึ่งปีหลังมีเสน่ห์นะ คนที่เป็นคนคุยกัน เป็นคนที่มีเสน่ห์ อืม เป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่ง แล้วก็มักจะได้รับความถูกใจกับคนที่อายุมากกว่า ถูกจริต เออ ถูกจริตต้องตาต้องใจกับคนที่อายุมากกว่าค่ะ คนคุยคนนี้คือถ้ามองภาพรวมนะคะ นัทรู้สึกว่าเป็นคนที่สามารถจัดการเราได้ เอาอยู่ เป็นคนที่เหมือนกับ เอ่อ รู้แนวรู้ทางเราหมด รู้ รู้ รู้ว่าคนที่จะทำยังไงกับเราในช่วงสภาวะไหนของตัวคุณ เออ ถือว่าดีนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอ เป็นคนที่นิ่งมากพอสมควร ดังนั้นนะคุณก็เลยแบบว่า เออ มันเหมือนกับชอบคนนี้อ่ะ เพราะเขาดูรู้ทางไปหมดอะค่ะ ว่าคุณจะทำอะไรหรือว่าไม่ทำอะไร อีกอย่างหนึ่งเขาสามารถเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคุณได้นะ สำหรับคนคุยกัน นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อนะ เรามาดูคนที่เป็นแฟนกันนะคะ ไพ่ใบนี้ให้ดูไม่ได้นะ คนที่เป็นแฟนกัน เป็นแฟน เป็นสามีภรรยานะคะ ดูซิว่ายังไง อ่ะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าใน part ของคนที่เป็นแฟนกันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของมือที่สามบุคคลที่สามเข้ามาความเข้าใจผิดต่างๆ ความมีเสน่ห์มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราหรือว่าตัวเขาก็ได้นะมือที่สามที่ณัฐพูดถึงอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนเราหรือแม้แต่กระทั่งการเป็นกิ๊กเป็นชู้แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันมีเกณฑ์เหมือนกันนะคะคือเขาเรียกว่ามันเป็นเกณฑ์ของแบบคนมันมีเสน่ห์อ่ะมันเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่แบบใครๆเขาก็สนใจใครๆเขาก็อยากจะให้ความสำคัญใครๆเขาก็อยากจะใส่ใจในตัวคุณแบบเนี้ยนะคะดังนั้นอ่ะโดยเฉพาะกับคนที่อายุมากกว่านะดังนั้นอ่ะก็ให้ระมัดระวัง ระมัดระวังว่าอาจจะเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้พอฟังมาแบบนี้แล้วคนวันพุธอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวเนี้ยมันต้องไม่เปิดไม่เกิดกับฉันแน่มันต้องไปเกิดกับแฟนฉันสามีภรรยาของฉันแน่นอนอย่าเพิ่งไปวางใจแบบนั้นบางทีอะเรื่องอะมันอาจจะเข้ามาหาตัวคุณก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่ามันจะผ่านไปได้ไหมก็มองว่าทั้งสองคนน่ะรักกันมากพอถ้าจับมือกันแน่นๆไว้ใจกันมากๆอะค่ะแล้วก็เอ่อให้เกียรติกันเยอะๆอะยังไงอะ คนเหล่านี้หรือว่าเรื่องราวเหล่านี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้คืออันเนี้ยพูดไปถึงในเรื่องของแบบเพื่อนเขาเพื่อนเราแบบนี้ด้วยนะญาติพี่น้องเขาญาติพี่น้องเราอะไรเงี้ยบางทีมันทะเลาะกันอะเพราะบุคคลที่สามจริงๆอะที่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะแต่เราทะเลาะกันเพราะว่าเฮ้ยเพื่อนเธอมาบอกว่าเพื่อนฉันเป็นแบบเนี้ยอ้าวเป็นเดือดเป็นร้อนแทนอ่ะก็อาจจะเกิดปากเสียงกันเกิดขึ้นแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังเอาไว้หน่อยค่ะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาววันพุธดวงครึ่งปีหลังนะคะก็ยังไงก็คอมเมนต์กันมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเอ่อ แล้วก็ขอบคุณทุกของขวัญที่มอบให้นะคะขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ